สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง ikkyusang Channel นะครับ เย้โดยวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Digimon Master Online นะครับ ก็มาต่อจากคราวที่แล้วกันเลย หลังจากที่สอนวิ่งทัวร์กันไปแล้วนะครับ ก็จะมาพูดถึงการทำดิจิไวท์กันต่อเลยนะครับทุกคน หลังจากที่ห่างหายจากคลิปนั้นมานานพอสมควรเลย หวังว่าทุกคนจะไม่ลืมกันไปก่อนนะ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการทำดิจิไวท์กันนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นแสงใต้เท้าที่อยู่ ตรงที่ Tamer ของเรานะครับ แบบคนนี้เลยนี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งจะมีหลายสีมากๆ โอเคครับ มันก็จะมาทำที่ตรงนี้นะครับ NPC Nanomon ที่ศูนย์บัญชาการแดดนะครับ แล้วก็มาในหัวข้อของผลิตดิจิไวท์นะครับ วงเล็บสัญลักษณ์นะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งดิจิไวท์ต้นแบบเลเวล0เนี่ย เราจะได้จากการทำ quest ที่มินาโตะนะครับ ใช่ เราจะได้อันนี้มา แล้วในส่วนของขั้นแรกนะครับ เราจะใช้แก่นวิวัฒนาการนะครับ ที่ได้จากการวิ่งทัวร์หรือลงดันนะครับ ถ้าวิ่งทัวร์จะเป็นสุ่ม drop ส่วนถ้าเป็นลงดันจะมีบางดันที่สุ่มกับ drop 100%ครับ และอีกชิ้นก็จะมาในส่วนของชิ้นส่วนของการวิวัฒนาการนะครับ ซึ่งของชิ้นนี้จะหาได้จากอควีลามอนแล้วก็แมมมอนที่ map ฮิคารินาโอกะนะครับ ตามที่สอนวิ่งไปเลย ก็ใช้ทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับ ในการทำดิจิไวท์ต้นแบบเลเวล1ครับผม ต่อมาก็จะมาในส่วนของเลเวล2กันนะครับ ก็เป็นต้นแบบเหมือนเดิม ก็จะใช้ ดิจิไวท์ ของขั้นที่แล้วนะครับ คือจะเป็นการไล่ขั้นของออกมานะครับ ทุกอันเลย โอเค แล้วก็แก่นแท้นะครับจำนวนเยอะขึ้นตามขั้นเหมือนกันครับ แล้วก็มาในส่วนของไฮไลท์ของขั้นที่2นะครับ ก็จะเป็นเศษส่วนของวิวัฒนาการนะครับ ซึ่งจะได้จากแฟนโทมอน แล้วก็แลมอนที่ชิบูย่าครับผม ก็จะใช้ทั้งหมด 11 ชิ้น แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นดิจิคอของแวมเดมอนนะครับ ซึ่งชิ้นนี้ก็จะได้จากแวมเดมอนที่ชิบูย่าแล้วก็มินาโตะครับผมอีก 6 ชิ้นนะ ซึ่งชิ้นนี้ใช้เยอะมากๆนะครับทุกคนเหมือนจะใช้แทบทุกขั้นเลยทั้งของ craft แล้วก็ของที่ใช้อัพขั้นนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำต้นแบบเสร็จแล้วใช่ไหมก็จะมาในส่วนของ Digivice Adventure แล้ว Level 0 นะครับ ซึ่งจะสามารถใส่ chipset ได้ 4 ช่องนะครับ เพิ่มจาก 3 มาเป็น 4 ที่ขั้นนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยใช้แก่นแท้นะครับ ตามขั้นต่างๆนะครับ อัพขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมาในส่วนของเชื้อไวรัสครับผม ก็จะใช้ จากแวมเดมอนแล้วก็ดาร์คทิราโนมอนนะครับ ที่ map Big Size ครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของพลังงานชีวภาพกับพลังงานดิจิตอลนะครับ ที่จะใช้จากมังกรเขียวนะครับ แล้วก็ใช้จากเจ้าโอคุวามอนใช่ไหมเจ้าแมลงสีเทาอ่ะตัวละ 7 ชิ้นนะครับ อันนี้ของจะแยกกันนะ เป็นตัวละ 7 ชิ้นเลย ใช่ จริงๆของพวกนี้ drop ไม่ยากนะครับ ที่ drop ยากส่วนใหญ่จะเป็นของ rare กับของนกครับทุกคน ก็ของวิ่งทัวร์มันก็จะหมดแค่ประมาณขั้นนี้นะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของ Digivice Adventure Level 1 กันเลยนะครับ ก็แก่นแท้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะเริ่มใช้ของดันแล้ว ก็จะใช้ Digicore ของเดฟเมรามอนนะครับทุกคน ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่หาจากดันเดฟเมรามอนที่โตเกียวทาวเวอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ โอเค ก็จะใช้เริ่มต้นที่ขั้น1นะครับ 7 ชิ้น แล้วก็จะมาในส่วนของแก่นแท้ของวิวัฒนาการที่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งของชิ้นเนี้ยจะได้จากดันสะพานนะครับชื่อมันเหมือนมันจะชื่อว่า Rainbow Bridge หรืออะไรสักอย่างนะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ดันมันจะอยู่ที่มินาโตะนะครับทุกคนซึ่งเราต้องไปทำ quest ก่อนนะถ้าเล่นในเรื่องหลักแล้วดันมันจะยังไม่ปลดนะครับเราต้องไปทำ quest ปลดก่อนหรือถ้าเราไม่อยากลงดันนะครับเราสามารถมา craft ตรงนี้ได้นะครับผมนี่ก็จะใช้ของนกกับของ rare อย่างละ3ชิ้นซึ่งไอ้แก่นแท้วิวัฒนาการที่สมบูรณ์เนี่ยมันใช้ทั้งหมด5ชิ้นใช่ไหมเราก็ต้องหาพวกนี้15ชิ้นครับผมเพื่อมา craft 5ชิ้นซึ่งเอาจริงๆมันยากมากนะเพราะว่าไอ้2ชิ้นเนี้ยมันก็ drop ยากอยู่แล้ว <laughs> ซึ่งผมคิดว่าเชียร์ให้ไปลงดันดีกว่าครับทุกคนมันจะไวกว่านะครับ โอเคก็ขั้นนี้จะใช้ประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะทำ Adventure Level 1 ได้ มาในส่วนของ Level 2 กันนะครับก็แก่นแท้เยอะขึ้นแล้วก็จิตวิญญาณแห่งแวมเดมอนนะครับก็จะ drop จาก dungeon แวมเดมอนที่ดาดฟ้าโทรทัศน์นะครับซึ่งเป็น quest หลักที่เราผ่านกันมาแล้วแหละเราต้องไปลงดันนั้นนะครับแล้วก็ใช้ดิจิคอร์ที่ชั่วร้ายนะครับทุกคนซึ่งชิ้นเนี้ย craft ได้อย่างเดียวนะครับจะไม่มี drop ในดันนะสำหรับชิ้นนี้ ก็จะอยู่หน้านี้ครับวัตถุดิบแล้วก็จะเป็นอันนี้ก็จะใช้ของเดดเมรามอน1ชิ้นนะครับแล้วก็ดิจิคอร์ของแวมเดมอนซึ่งของเนี้ยจะ drop จากชิบุย่าแล้วก็มินาโตะนะครับ3ชิ้นแล้วก็เชื้อไวรัสครับของดาร์คทิราโนแล้วก็แวมเดมอนที่บิ๊กไซส์ครับผมซึ่งมันจะใช้ทั้งหมด3ชิ้นนะไอ้ดิจิคอร์ชั่วร้ายเนี่ยเท่ากับว่าถ้าจะเล่นถ้าจะ craft ขั้นนี้นะครับก็จะต้องลงดันเดดเมรา3ชิ้นนะครับแล้วก็ของทัวร์อีกอย่างละ9ชิ้นครับผม ก็จะทำขั้น2ได้นะครับแล้วก็มาในส่วนของขั้นสุดท้ายนะครับซึ่งถ้าเราทำขั้นนี้แสงที่เท้าเราจะออกแล้วใช่ไออันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าจะเป็นการรีของ Digivice OT นะครับ ก็จะใช้ Adventure Level 2 นะครับแก่นแท้เยอะขึ้นแล้วก็จะใช้ของ พิษของแวมเดมอนนะครับ ก็จะอยู่ที่โอไดบะนะครับสำหรับ dungeon นี้ก็เป็นหนึ่งใน quest หลักที่ทุกคนผ่านกันมาแล้วนั่นแหละครับเราก็ต้องไปลงดันนั้นนะ แล้วก็ ชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นของ craft เหมือนกันก็จะใช้ของทัวร์จากชิบุย่าและก็มินาโตะเหมือนเดิมครับผมส่วนอันนี้จะใช้เป็นของเดเวลามอน2ชิ้นแล้วก็จิตวิญญาณของแวมเดมอนอีก1ชิ้นนะครับก็เท่ากับว่ามันใช้4ชิ้นใช่ไหมเราก็ต้องมีเดเมลา8ชิ้นกับของแวม4ชิ้นนะครับของทัวร์ก็4ชิ้นก็จะทำให้แสงขั้นสุดท้ายของเราออกแล้วนะครับซึ่งขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะใส่ได้ทั้งหมด4ชิปนะครับแล้วก็จะมีค่า status ที่สามารถรีได้มาแล้วเช่นพวกวัคซีนแสงไวรัสมืดอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็แสงก็จะออกเลยถ้าเราทำถึงขั้นนี้นะครับมันชื่อว่า Digivice ที่แท้จริงนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมพาไปรับบัตรแล้วก็ไปดูดันกันดีกว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับก็ไปที่ ดันสะพานก่อนเลยนะครับที่อยู่ที่มินาโตะ นี่นะครับ มันจะต้องทำ quest ปลดดันตรงนี้ก่อน ซึ่งถ้าเรายังไม่ได้ทำอ่ะ quest ตรงนี้มันจะเป็น quest ม่วงครับทุกคน มันจะมีให้ตีหอย ตีปลาหมึก แล้วก็ตีผึ้งตรงนี้แหละครับ อย่างละ100ตัวนิดๆ ดันก็จะเปิดแล้วไม่มี quest drop นะครับ ก็เริ่มรับที่นี่ไปก่อนเลย ก็จะ drop ชิ้นส่วนวิวัฒนาการที่สมบูรณ์นะครับ 5 ชิ้นนะครับ ของตรงนี้ใช้ทั้งหมด 5 ชิ้น โอเค ไปกันต่อ ที่จุดชมวิวโตเกียวทาวเวอร์นะครับ ซึ่งที่เนี่ยจะเป็นดันที่ใช้ของเยอะสุดแล้วนะครับ ของเดเมรามอน เดี๋ยวทุกอย่างใช้กี่ชิ้น เดี๋ยวผมจะเปิดรวบทีหลังให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับทุกคน โอเค ก็มารับบัตรดันที่นี่ได้เลย นี่นะครับ ดันก็จะอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ ยืนบังมิดเลย <laughs> โอเค ไปกันต่อครับ ที่ดาดฟ้าโทรทัศน์ฟูจินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ dungeon แวมเดมอนนะครับ ก็ รับบัตรดันได้ที่แองเจลวูมอนนะครับ ซึ่งเราควรมารับทุกวันนะครับ ทุกคนบัตรดัน เพราะว่ามันก็ใช้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้ดวงเยอะมากๆด้วย ถ้าเราลงหลายรอบแต่มันออกน้อยแล้วไม่เสร็จเราก็ต้องมาลงอีกนะครับ โอเค แล้วก็ถึงสถานที่สุดท้ายก็คือโอไดบะนะครับ ทุกคนเป็นของ Venom Vamdemon นะครับ ที่จะ drop พิษนะ ใช้ในขั้นสุดท้ายนะครับสำหรับดันนี้นะ ก็เดินออก warp มาได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ ซึ่ง2 quest เอ้ย 2 map เมื่อกี้ทุกคนน่าจะต้องผ่านตามมาบ้างแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งใน quest หลักนะครับ เพื่อนๆต้องตีมาแล้วแหละ ใช่ ก็จะมีตรงนี้ครับ เป็นของ Venom Vamdemon นะครับ ของชิ้นสุดท้าย ก็ประมาณนี้เลยครับผม สำหรับการมารับบัตรดันในการทำแสงใต้เท้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูเบ็ดเสร็จยอดรวมกันนะครับ ว่ามันใช้ทั้งหมดกี่อันนะครับ โอเค นี่ ก็จะใช้ทั้งหมด ไอ้ที่เป็นชิ้นส่วน วิวัฒนาการนะครับ ใช้ทั้งหมด 1,573 ชิ้นครับผม ส่วนของนกกับแมมมอนเนี่ย ถ้าเราไปลงดันสะพานนะครับ มันจะเหลือแค่ 8 ชิ้นนะ แต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจลง แล้วก็จะเอาแค่ของทัวร์ก็จะใช้ทั้งหมด 23 ชิ้น ของแฟนโทมอนกับแรมมอนก็เช่นกันครับ ถ้าเราไปลงดันสะพานจะเหลือแค่ 11 ชิ้นนะครับ แล้วก็ของ แวมนะครับ จะใช้ทั้งหมด 19 ชิ้น ของดาร์คทิราโน 17 ชิ้นครับ แล้วก็มังกรเขียวกับแมลงสีเทานะครับ อย่างละ 7 ชิ้น แล้วก็มาในส่วนของของดันนะครับ จะใช้ทั้งหมด 18 ชิ้นนะครับผม ใช้เยอะมากๆในส่วนของดันเดดเมรามอนที่โตเกียวทาวเวอร์นะครับ แล้วก็ดาดฟ้าโทรทัศน์นะครับ แวมเดมอน 10 ชิ้น แล้วก็พิษของเวนอมนะครับ 7 ชิ้นที่โอไดบะ ส่วนนี้จะเป็นของดันสะพานนะครับ ซึ่งมันใช้ 5 ชิ้น แล้วถ้าเราขยันลงอ่ะ ตรงนี้มันก็จะลดลงเหลือนิดเดียวด้วยนะ ใช่ และอีก 2 อันก็จะเป็นของ craft ล้วนๆนะครับ ก็ ของพวกนี้มันรวมของ craft ให้แล้วนะครับ ใช่ ถ้าเราหาตามจำนวนข้างบนมาได้เนี่ย ของ craft ก็คือจะพอ craft แล้วครับ โอเค จำนวนก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นแสงดิจิไวท์นะครับที่เราสามารถหาได้จากการทำแสงใต้เท้าเนี่ยแหละครับ จะสุดที่ตรงนี้นะครับ แสงปาฏิหาริย์3ช่องท้ายไม่ใช่นะครับ จะเป็น Digivice OT นะครับ แต่ว่ามันติดมาด้วยเนาะ <laughs> โอเค ก็จะมีตามในการ์ตูนเลยครับ ของแก๊งพระเอกนะ สุดตรงนี้นะครับ ใช่ สวยมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีเนี่ย เราจะทำให้เราตีแรงมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ status นะครับทุกคน เพิ่มขึ้นเป็นประเภทของธาตุแล้วก็ประเภทของดิจิมอนเรานะครับ ใช่ ก็คือถ้ายิ่งมีก็ยิ่งแรงนะครับ คุ้มค่าที่จะทำด้วย เพราะว่านอกจากจะเท่แล้วก็ยังเก่งขึ้นด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าพูดผิดประการใดก็แนะนำลงช่องคอมเมนต์หรือแนะนำลงช่องคอมเมนต์ได้เลย โอเคครับ ถ้างั้นผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ